สวัสดีครับ ตะวันพันล้านครับ วันนี้มาตลาดนำชัยครับ อยู่เขตลาดกระบัง ได้ยินข่าวว่ามีหอยนางรมแซ่บๆ หอมเจียวเป็นจุกๆ ว่าซั่น ก็เลยจะพา FC ทั้งหลาย มาเบิ่งนำกันครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นหยุดหรือบ่หยุด เพิ่นขายหรือบ่ขาย มื้อนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ ตลาดนัดนำชัยเขตลาดกระบังครับ ไปกันครับ เดี๋ยวมาถึงตลาดแล้วครับ ก็มาเจอผลไม้ฝรั่ง โลเท่าไหร่ครับผม เอาให้ 2 โลนะครับ เดินมาก็
พี่ชายไม่มาหาผมเลยนะ
ฝรั่ง 2 โลครับ เจ้านี้อร่อยครับ เคยกินไปรอบหนึ่งแล้ว ตลาดนำชัยนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาเอานะครับ ฝากไว้ก่อนนะครับ ปลาหมึกอ่างศิลาครับ โอ้ย แซ่บเลยเนาะ สดอ่างศิลา เดี๋ยวกลับมาครับ ไปตามหากัน ตามหาหอยนางรมก่อน ไม่รู้ว่าวันนี้เขาขายหรือเปล่านะ ตลาดนำชัยนี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นสาวโรงงาน หนุ่มโรงงานนะครับ แต่ว่ายุคสมัยนี้ก็เปลี่ยนไป สาวโรงงานก็น้อยลงนะครับ มีทุกชนชั้น ขายตามฟุตบาทครับ สาวโรงงานครับ เยอะเลย ตลาดนัดนำชัยนะครับ ลาดกระบังครับ แมงภู่ร้อนๆ โอ้ หอยแครงครับ น่ากินมากเลย โลละ 200 นี่ครับ เจอแล้วครับ ที่เราตามหากันนะครับ ยำหอยนางรมนะครับ เจ้านี้อร่อยมากครับ ของกินในย่านลาดกระบังนี่ลง ดูหอมเจียวครับ หอมเจียว โอ้โห จัดเลยครับ วันนี้ผมตั้งใจมาหอยนางรมโดยเฉพาะเลย จัดไปเลยครับ สองชุด <laughs> พ่อค้าใจดีนะครับ แม่ค้าใจดี มียำขนมจีนมาด้วยนะครับ โอ้โห หอมเจียวจุกๆ ครับพี่น้อง ครับ ขายกี่โมงครับผม
เริ่มตั้งแต่ 3 โมงครับ จนถึง 2 ทุ่มครับ
ขายตั้งแต่ 3 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ โอ้ พ่อค้า ครับ ครับ ครับ
หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าลูกค้าจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ชื่อร้านยำหอยนางรมสดจากฟาร์มนะครับผม มีไลน์แมนแล้วก็โรบินฮูดนะครับ สั่งมาได้เลยครับ
มีเบอร์โทรไหมครับ
0963256975 ครับ
โอ้ มีเบอร์โทรนะครับ มีออนไลน์ด้วยนะครับ สั่งได้นะครับ หอยนางรมเจ้านี้ สดๆ จากฟาร์มนะครับ ตลาดนำชัยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จัดสองชุดครับ ครับ โอ้
รับประกันความ
มั่นใจครับ แม่ค้ารับประกันความสดแน่นอนครับ ครับผม อย่าลืมนะครับ ที่ตลาดนำชัยนะครับ หอยนางรมสดๆ จากฟาร์มนะครับ โอ้ โทรตามนี้เลยนะครับ หอยนางรมชุดละ 100 บาทนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เครื่องจัดเต็มเลยนะครับ ชุดละ 100 บาทแค่นั้นนะครับ ไม่แพงครับ ไม่แพง น้ำจิ้มสดๆ เลยครับ รับประกันความอร่อย
จิ้มเป็นสูตรของร้านผมเองเลยครับ ปั่นสดใหม่วันต่อวันเลยครับ
ครับ ครับ ปั่นสดใหม่วันต่อวัน ดูกระถินก็ได้ครับ โอ้ย นั่น
สดเลย
นี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ ตะวันพันล้านนะ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจด้วย โอเค ขอบคุณครับ พ่อค้าใจดีครับ พ่อค้าใจดีครับ เฮงๆ รวยๆ นะครับ พ่อค้าครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ ไป ไปหอยนางรมแล้วครับ ไปกันต่อ เสื้อผ้าหลายครับ สาวโรงงานเยอะช่วงนี้ ตลาดนำชัยครับ ของกินหลากหลายครับ นี่เป็นร้านอาหารอีสานนะครับ โอ้ อ่อมหอยครับพี่น้อง แกงเห็ดครับ โอ้ ไก่ใต้น้ำ แกงขี้เหล็กครับ อย่าลืมนะครับ ตลาดนำชัยนะครับเด้อ แม่ค้าคนสวยพุ่นนะ อยู่ตลาดนำชัยนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะกันมาได้นะครับ มีขนมจีน น้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำยา นี่ครับ ไตปลาครับ โอ้ย หลากหลายครับ หลากหลาย ตลาดนำชัยนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะกันมาได้นะครับ สำหรับอิสลามก็มีนะครับ ต้มแซ่บนำชัยนะครับ มีเนื้อวัว โอ้ย พี่น้อง จุ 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 เนี่ยเนาะ นี่ของอิสลามทานได้ครับ ตลาดนำชัยนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะกันมาได้ ตลาดนำชัยลาดกระบังนะครับ ผลไม้มีหลากหลายครับ ตลาดนำชัยนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาดุกต้มปลาร้านะครับ
ต้มปลาร้านะครับ
ครับ ตลาดนำชัยอย่าลืมนะครับ ของกินหลากหลายมากมายเหลือเกินนะครับ นี่สายจุอย่าลืมนะครับ สายจุตลาดนำชัยนะครับเด้อ ตลาดนำชัยครับ สายจุไม่ควรพลาดนะครับ เมี่ยงปลาเผา เมี่ยงปลาเผาชุดละ 140 ครับ ตลาดนัดนำชัยนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่ก็เป็นตำโคตรนัวครับ ตำโคตรนัวครับ ตลาดนำชัยนะครับเด้อ หมู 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 ไก่ หมู ไป ไปเบิ่งแนวอื่นครับ ของกินหลากหลายมากมายเลยครับ ตลาดนำชัยลาดกระบัง ปลาสดก็มีนะครับเด้อ ปลานิลตัวใหญ่ๆ อู้ ดิ้นดุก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  พี่น้อง นี่ก็เป็นผัดกะเพราคุณชายว่าซั่น โอ้ย กะเพราหมูสับ ชุดละ 25 นะครับ โอ้ มีไข่ดาวด้วยพี่น้อง ว้าว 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 หมูครับ ขาหมู ขาหมูครับ ขาหมู ขาหมูเฮียใหม่ละมุนลิ้นนะครับ ตลาดนำชัยนะครับ อย่าลืมนะครับ ของกินหลายมากมายเหลือเกิน ไปกันต่อครับ น้ำหอมครับ น้ำหอม แม่ค้าใจดีนะครับ ตลาดนำชัยนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ น้ำหอมครับ นี่ก็เป็นหมูกระทะครับ กิโลละ 118 บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ ที่ตลาดนำชัยนะครับ หมูกระทะโลละ 118 บาทนะครับ ตลาดนำชัยนะครับ ของกินหลายครับ เสื้อผ้าก็มีครับพี่น้อง เสื้อผ้ามือสองครับ นี่เป็นหมูสดนะครับพี่น้อง หมูสด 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 ตอนนี้กำลังตามหากับข้าวเหนืออยู่ <laughs> แม่บ้านมันสั่งมาครับ อาหารเหนือว่าซั่น อยู่ไสน้อบาดนี้ เดินทางมาถึงแล้วครับ อาหารเหนือที่แม่บ้านสั่งมาครับ นี่เป็นตำ อันนี้ตำขนุนไหมครับ ตำขนุนสองครับ ขนุนสอง โฮะหนึ่งนะครับ โฮะหนึ่ง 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 ร้านอาหารเหนือนะครับ อยู่หน้าตลาดนำชัยนะครับ หน้าโรงงานนำชัยนะครับ อยู่ลาดกระบัง 1 ก/7 นะครับ ตลาดนำชัยนะครับ อร่อยครับเจ้านี้ ซื้อประจำครับ นี่อีกชุดหนึ่งครับ สามถุงครับ 130 ครับ เดี๋ยวขออนุญาตจ่ายตังค์ก่อนนะครับลูกค้า ตะวันครับ ตะวันพันล้านนะครับ ยูทูบครับ ฝากอุดหนุนนะครับ เนี่ยอาหารเหนือนะครับ อยู่หน้าตลาดนำชัยนะครับ มาถึงร้านเลยวันนี้ ปกติจะให้วินมอไซค์มาซื้อนะครับ ไปแล้วครับผม เฮงๆ รวยๆ นะครับ ตะวันพันล้านนะครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผม ครับ ได้อาหารมาหลากหลายหลายอย่างเลยพี่น้อง ย่างจนเมื่อยละ ไป เดี๋ยวไปชิมหอยนางรมนำกันครับ ว่าสิแซ่บบ่แซ่บ สมคำล่ำลือไหม หอยนางรมนะครับ ตลาดนำชัยครับ อยู่เขตลาด พี่น้องครับ หลังจากเดินจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ได้หอยนางรมมาครับ นี่ครับ มากินเบิ่งว่ารสชาติจะจัดจ้านที่เขาล่ำลือบ่ครับ แต่ที่ฮู้ๆ ก็หอมเจียวนี่ เป็นจุกๆ เลยครับ หอมเจียวจุกๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวขอทดลองรสชาติหน่อยนะครับ ได้เลยครับ ได้เลย ชุดละ 100 ครับ ไม่แพงครับ หอมเจียว หอยก็สดๆ เลยครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ แซ่บจนตาเหลือก น้ำจิ้ม ไม่เปรี้ยวมาก ไม่หวานมาก กำลังดี จะออกเปรี้ยวนำนิดนึง ประมาณสามรสอะครับ ได้ ใช้ได้ครับ ตลาดนำชัยนะครับ อยู่ลาดกระบังนะครับ ตลาดนำชัย หอมเจียวมันจุกๆ เลย แซ่บครับ แซ่บ รสชาติหวาน บางคนก็บ่ค่อยกล้ากินปานใด เพราะว่าเพิ่นย้านมันคาวว่าซั่น บ่คาวครับ หวานกลมกล่อมดี สำหรับผมแล้วก็คาวเดียวครับ คาวเดียวเบิด <laughs> ขวดละกล่องหนึ่ง มีโอกาสจะมาซื้อใหม่ครับ อีกกล่องหนึ่งก็เอาไปฝากลูกสาวที่บ้าน ถ้าไม่อร่อยกินไม่หมดนะครับ บอกไว้ก่อน ไม่อร่อยนี่กินไม่หมดแน่ เพราะว่าบางคนจะบอกว่ามันติดคาวมั่ง หลายอย่าง ถ้าคนมันไม่อร่อยมันก็จะพูดไปเรื่อยๆ นะ แต่นี่ไม่มีที่ติครับ เบอร์โทรก็ดูในโพสต์นะครับ มีเบอร์โทรไว้อยู่ ในโพสต์ในคลิป YouTube ตะวันนะครับ ไม่อร่อยกินไม่หมดแน่ หมดเกลี้ยง ยกโป้ 2 นิ้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตะวันพันล้านหน่อยนะครับ YouTube มือใหม่นะครับ เพิ่งจะเปิดช่องได้ไม่นาน มีคนติดตามแค่ 100 กว่าคนครับ ติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวตะวันจะพาไปดูตลาดนู่นตลาดนี่ทำอะไรกินทุกวันเสาร์นะครับ ตะวันจะหยุดวันเสาร์ทุกๆวันเสาร์เลย เพราะว่าจันทร์ถึงอาทิตย์ถึงศุกร์ เอ้ย เห็นบ่วะ จันทร์ถึงอาทิตย์นี่ก็ทำงานปกติครับ วันเสาร์นี่ก็เลยเป็นมื้อหยุดก็เลยตระเวนไปนู่นนี่มั่ง ทำอะไรกินมั่งให้เพื่อนๆชาว YouTube ได้ดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ตะวันพันล้านด้วยนะครับ วันนี้ตะวันขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ